กระแสแรงดีไม่มีตกกับการประชัน keyword ครับของการประกวด Miss Universe Thailand 2022 ในรอบ AUDITION ที่เป็นซิกเนเจอร์ของเวทีครับเพื่อคัดผู้เข้ารอบ 30 คนสุดท้าย ที่จะก้าวใหม่ในเวทีประกวดสาวงามระดับโลกต่อไป ผู้เข้าประกวดทั้ง 43 คนครับเตรียมตัวมาฟาดไหวพริบนะฮะพร้อมความสามารถในการเรียบเรียงใจความสำคัญที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ keyword ที่ได้รับภายในเวลา 30 วินาที หลังม่านที่คณะกรรมการจะเห็นเพียงเงาเท่านั้น ก่อนที่จะเปิดออกมาให้อวดโฉม พร้อมตอบคำถามจากคณะกรรมการกันอย่างร้อนแรง ซึ่ง keyword แต่ละคำนะครับเรียกได้ว่าสุดหิน เพื่อชิงตั๋ว 30 ใบสุดท้ายบนเวที Miss Universe Thailand 2022 ซึ่งจะได้เข้าร่วมทำกิจกรรม เก็บตัวณโรงแรมดุสิตธานีหัวหิน และปีนี้ครับก็ยังได้ TRUE5G นะครับมาเป็นผู้สนับสนุนหลักอีกเช่นเคยครับ และในวันนี้ครับก็ได้รับเกียรติจากคุณโอลิเวอร์ กิตติพงศ์วีระเตชะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน มาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการอีกด้วยครับ
รอบที่ AUDITION 30 สาวงามนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปใน Miss Universe Thailand 2022 นะครับ ปีนี้มีความสนุกมากเลยครับ เพราะว่า True ID ของเรานะครับ ถ่ายทอดสดให้กับคนทั่วโลกได้ชมกันนะครับ คนในเอเชียสามารถโหลดแอปนะครับ 6 ประเทศในอาเซียนนะครับ เพื่อที่จะ เข้าไปถึง episode นะครับที่หาดูไม่ได้จากที่ไหน แต่ดูได้จาก True ID เท่านั้น ปีนี้มีแต่ผู้เข้าประกวดที่มีความสามารถมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเอ่ยนะครับเป็น นักกีฬาก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคอนเทนต์ในปีนี้นะครับหรือความสนุกนะครับของเวทีระดับโลกนะครับ Miss Universe ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 70 กว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเวทีที่ มีความเป็น international global quality นะครับทาง True เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะเอาคอนเทนต์ดีๆนะครับมามอบแล้วก็ส่งความสุขให้กับคนไทย และในปีนี้ที่สำคัญที่สุด ให้คนทั่วโลกได้ดูผ่านทาง True ID ครับ
ทางด้านคณะกรรมการส่วนที่เหลือครับต่างก็เคร่งเครียดกับการตัดสินเพราะสาวงามแต่ละคนครับก็มีความสามารถไม่แพ้กันเลย
ก็ดีใจทั้งกับผู้ที่เข้ารอบ 30 แล้วก็เสียใจกับผู้ที่ไม่เข้ารอบค่ะ อันนี้หน้างานจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็กรรมการก็ไม่มี bias ใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่ตอบอยู่หลังม่านน่ะคือใคร
น้องๆก็ตอบได้ดีมาก แล้วก็มีบางคนที่เขาค่อนข้างจะมีความเกรง เราก็พยายามที่จะต้องทำทุกอย่างให้เขาแบบรีแลกซ์แล้วก็ช่วยถามคำถามให้เขาดูว่าสบายใจ
ฟาดกันอย่างดุเดือดครับสำหรับรอบ AUDITION การประชันไหวพริบอย่างถึงพริกถึงขิงกับ keyword และหนึ่งไฮไลท์ในรอบนี้คือรางวัล Golden Tiara ครับที่คำตอบของสาวงามสามารถกวาดคะแนนจากคณะกรรมการครบเกณฑ์ที่ตั้งไว้ โดยสาวงามที่โชว์ไหวพริบความสามารถครับจนคว้า Golden Tiara สำเร็จ มี 2 คนได้แก่นิโคลีนลิมสนุการ และนิต้า นิทการอักษรวันครับ
I think a lot of Thai people lack of the skills of speaking.
For me, I grew up definitely because the last time I competed was 4 years ago.
Because I believe that practicing English or improving your English skills equals to improving your self-development.
และสาวงามทั้ง 30 คนครับที่ผ่านเข้ารอบก็ต้องเลือกรุ่นพี่ Miss Universe Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นสาวน้ำตาลชลิตากับ Miss Universe Thailand 2016 มาริยาภูเลือดลาบ Miss Universe Thailand 2017 ครับ แล้วก็อแมนดาชลิสาออบดัมครับ Miss Universe Thailand 2020 เนี่ยมานั่งแท่นเป็น Queen Master ครับ เพื่อ train แล้วก็ผลักดันลูกทีมของตัวเองไปให้ถึงจุดความสำเร็จคว้ามงของปีนี้ไป ทีม Queen Master น้ำตาลนะฮะ ก็มีลูกทีมดังนี้นะครับ MUT 01 โบชิดชนกจันชู MUT 02 รีนาคารินามูเลอร์ MUT 03 มอนิก้า สุนิดา สมบูรณ์พงศ์ MUT 04 จ๋าสิริกร ขำวง MUT 05 ไอโกะ วิชยดา วิชยพงกุลที MUT 06 จุ๊บแจงกนกวันชูสุขครับ MUT 07 บีเดนหไทยเดชผล MUT 08 ดาดาทวันรัตน์จันสิริ MUT 09 นุกถิตารีเกศร
จะทำครั้งนี้ให้เต็มที่
MUT 10 ครับ เรเน่ เรนิต้า เวโรนิกา ปากาโน
อะไรที่แบบเป็นเทคนิคของตาลในการประกวดนะคะตาลจะมอบให้กับทุกคนหมดเลยค่ะ ฝากทีมน้ำตาลด้วยนะคะ แบบมีแต่คนแซ่บๆนะคะ
ทางด้าน Queen Master Amanda Opdam นะครับ มีลูกทีมดังนี้ครับ MUT 11 Phil สิรินภัทร เฟสีนะครับ MUT 12 เอิญอังกมลนะฮะ MUT 13 แองจี้ แองเจล่าไคท์ MUT 14 แองจี้ สวิตา พรหมศรีสวัสดิ์ครับ MUT 15 เข้าโอ๊ตณดาพันธ์แกมเงิน MUT 16 นิโคลีน ลิมสนุการ MUT 17 บิวไอยรินบุตรดี MUT 18 อายกัญญาลักษณ์หนูแก้ว MUT 19 แอน แอนนา เสืองามเอี่ยม และ MUT 20 นัชชา มัญชกร เพชรประพันธ์ครับ
ลูกทีมวันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่า ทีมเรามันปัง แล้วก็อยากจะบอกทุกคนในทีมว่าพร้อมที่จะสนับสนุน support เต็มที่ 100%นะคะ แบบจริงใจและจริงจัง ไม่ว่าจะมีคำถามอะไรก็พร้อมที่จะ support อยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทีมด้าเนี่ยมงแน่นอนค่ะ
ทางด้าน Queen Master มาริยาภูเลือดลาบนะครับ มีลูกทีมดังนี้ MUT 21 พอลีน วิลคินสันดียิ่ง MUT 22 เพปปี้ เพปพชิวา เสริมซับสมิธนะครับ MUT 23 โอปอสุชาตาช่วงศรี MUT 24 พิมพิ พิมพิกา ชื่นชูผล MUT 25 ฟ้านภัสโอสถานนท์ MUT 26 นิกกี้ นิโค กลัสแมน MUT 27 นิต้า นิทการ อักษรวัน MUT 28 เฟิร์นวรังคณาสิริสถาพรทรัพย์ MUT 29 เคทนิชมน บิลเทสสปาร์เกอร์ MUT 30 คลีโอ กัญญารัตน์แป้นประโคนครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ